โตพวก จะโตพวกปีพวกแกง สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเนาะ สบายดีตอนเช้าเด้อมื้อนี้ตื่นแต่เช้าพี่น้อง มายามมองเนาะ หรือว่ามากู้มองพี่น้อง น้ำแก่งกะบกลงเบิดแล้วเนาะ เพราะว่า เฮาก็มานำอ้ายเพิ่น อ้ายเพิ่นมาใส่ได้สองบัดนี่แหละพี่น้อง ได้ปลาหลายๆเนาะมื้อนี้ก็พิเศษแน่ว่าสกลก็ บ่ได้ตัดหญ้าให้งัวพี่น้องก็เลยมายามมองนำพวกอ้ายเพิ่นแล้วก็ กู้เนาะ กู้มอง มาปลดปลาปลดหยังนะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเนาะว่าสิได้หลายปานใดเนาะ นี่เนาะน้ำก็บกลงหมดนะ ห้าโมงครึ่งเลยพี่น้องตอนนี้ แต่เว็นยังบ่ทันได้ขึ้นเนาะ ยังแกะขี้หูขี้ตาอยู่ ไปเบิ่งไปชมกันไปพี่น้อง นี่พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอด น้ำเนาะปลายนาเฮา น้ำก็บกวิดอะ มองอยู่ในป่าพุ่นน่ะมอง กับเหือ พี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตแบบ บ้านๆเนาะ ยามน้ำขึ้นก็ หาปลาหาปู ยามน้ำบกก็หาใส่เบ็ดกบ เบ็ดบ่าวสกลเฮ็ดไว้แล้วบ่ทันได้ไปใส่จักเทื่อเนาะเบ็ดกบ กล้องอาจจะมัวแน่เนาะพี่น้องเนาะ เฮือเฮาจอดอยู่ลุ่มพู้นเนาะเฮาย้านน้ำบกวิดปลานะพี่น้อง สุดท้ายมามันก็ค่อยๆบกลงเนาะ นี่เป็นดวงมอง น้ำเลิกๆเลย ให้อ้ายเลายามไปก่อนเนาะ ถามคักแน่เด้อพี่น้องเอ้ยดวงมองเลยเนาะ เลิกน้ำเลิก เฮือจอดอยู่ลุ่มพู้น ປາຍັງໃໝ່ໆນະ ປາສະກາ ຄິດວ່າແຫ້ງເບິດລະທາງເນາະ ບໍ່ເຄີຍແຫ້ງ ຕອນຈະມາຮອດເຮືອເນາະ น้ำเต็มเหือเนาะ เดี๋ยวเหือลงน้ำเซไปนะไว้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าย่านน้ำบก เอาเหือลงน้ำเซไว้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวสาน้ำเหือก่อนพี่น้อง นี่หมองเขาเคยใส่มาแก่กวดเลยพี่น้อง แก่กวดปลาซิวเนาะ อ่า น้ำบกไปนี่ เดี๋ยวก็สิจอดเหือไว้นี่ ใส่ผ้าน้องเลย
โอ้ย ลองอยู่แล้ว มันเป็น
มัน
ใส่เสื้อที่นี่ก็แม่น
พวกนั้นเขาบ่ใส่เนาะ อ่า ฝนก็ตกเลย เมื่อเขาก็จอดเหือไว้แถวนี้แหละพี่น้อง ใกล้ห้วยเลย เพิ่งไปนี่ก็น่ามารอน
เขาใส่อยู่
เขาใส่มองใหญ่นะอยู่เทิง มองแปดเซน
มองใหญ่นะ มันเดี๋ยวมาใส่อยู่
กู้เลยบ่นี่ ปลาเฮาก็ได้มาสี่ห้าโตแล้ว เดี๋ยวเฮาย่างมานี่พี่น้อง ย่างมาเอาเหือ เคยกินอยู่ มองขาดได้เนาะ
มองเก่ามองใหม่
โอ้ เห็นปลาค่อพี่น้อง เห็นปลาค่อแล้ว
แห้งเลย
หือ
หามาใส่
สิสุดหมองเลยเขาก็ได้ปลาสามตัว ก็มีแต่ตัวใหญ่เลยพี่น้องมองสี่เส้น ขอ
นะเดี๋ยวเป็นไร
ยังได้หัวอยู่เนาะมองสี่ห้าหัว เดี๋ยวไปเบิ่งไปสวนกันพี่น้องสิเต็มโลเลยสิเกินก็ตาม ฝนก็ตกเลยอยู่เนาะหากน้ำลงแน่น้ำ เนาะปลาตัวนี้ มันเป็น ปีตำบักถั่วหรือว่าเจียวไม่สมสุดยอด ตอนนี้ก็บูปลาบูลงมา น้องกลางป่าพี่น้อง มายามเหมาะเลยเนาะ แก่เหือมาเหือมันขัง จะไปถ่ายเบิ่ง แล้วก็กูมาเลยเนาะ แต่มันเขามาอยากได้จะหน่อยน้ำบก ย่างเขามามันก็ โผก ปลาหนึ่งก็ได้น่าเติบ ปลาคอ ปลาสร้อย ปลาสโล
อืมอืม
ปลาหกคูณหก หลังจากมาตับปลาอยู่ไหนคุณพี่น้อง มายามอยู่เดินมองเฮาสาน้ำเหือเนาะ มันยังเลิกอยู่เลย เดี๋ยวเอาเหือมายาม ก็ได้หัวละ สองสามตัวปลาบ่ค่อยถือ ได้มีแต่ปลาคอตัวใหญ่ๆใหญ่ๆแข็ง พยายามแล้วก็จะเหือไปไว้ แถวหน้าวารอน เดี๋ยวพี่น้องเลย บรรยากาศดีนี่ฝนตก
อ่าเป็นตัวอ่อนเลย อ่านะตัวอ่อน
ปลาดุกปักมือนะ กำลังไหลขั้น
อืมรูปบัตตี้มานำนะ
ปลาดุกเนี่ยมันปวดสัส
มันบ่ได้แกน ไข่หย่อนี่เด้อ มันจะปลา
เลือดแตกเลย
ซำนี้แหล้วปลากายอยู่มา ไปจำเงียงมา เจ้ามือออกอะ คันบ่ออกก็ขึ้นมาหายใจบ่ได้หมดต่อ มันอยู่ในเห ถอดออกโอ้ซ้ำเจอ นะบ่ม่วนเลยนะ อืม มึนแขน
พี่น้องเลยหัวสุดท้ายคือถือดีแต่เออยังอีกหัวหนึ่งอยู่นะไอ้ที่เขายางมากบางสาวยังพัฒนายามนะ ถูก นี่ตัวเท่าไหร่ ในเรื่องของในเรื่อง นี่นะโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาแล้วมาแล้ว สำนี้พอดีต้มสมเนาะ ใส่ผักกระแยงข้ามหน่อย ที่ชุดแรงถือโอ้ตัวนี้เรื่องเหย สำแขนเราสกุลเลย ตัวเนี่ยนี่เขากับเพชรปลาแหลกเนาะเพราะว่ากระปูมันกิน มันถือเตเตเว้นคือเนี่ย เฮ็ดปลาแหลก นี่คืออันนี้อีกนะ ตอนนี้ก็สิเก็บปลากันพี่น้องนะ หลังในชั่วข้ามคืน ปลาถือเรื่อยนะหัวนี่ ที่ชุดแรงถือเรื่อย ฝนก็เศร้าตกละ จอดเทื่อไว้พี่น้อง มันไปไว้เนาะค่าตอนบาลอน มีแต่สิย่างมื้อบัดนี้ มายามมองหัวน่ะ ปลาก็ได้พอดีครึ่งกระตา ใช้ได้เนาะถ่ายแต่ปลาเขาสิมาว่าสัก ไปเดี๋ยวไปพอกันอีกหัวหนึ่งเนาะหัวสุดท้าย หลังจากเอาเรือจอดไว้พี่น้อง ย่างยามล่อยามบัดนี้ น้ำก็บ่เลิกเนาะ เพียง เพียงหน้าเอิก เพียงแอวมองอะไรกันเลย ปลาไม่ไหม้เลยปลาปลาเวียนไผ่ หางแดงๆใส่กระสอบไปแต่ยานมันเต้นไปว่ะ
บ่เป็นเนาะ ผู้เดียวมันยาก มันมันต้องมียางรถแล้วเอากระซ้ำซุปใส่
อืม
ยามผู้เดียวสบาย
นี่ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ไหลถึงแหถึงหม้อเออไหลไหลถึงหม้องไหลถึงปลา งัวเฮาก็แล่นมาใส่แล้วพี่น้อง เห็นแบกกระสอบเขามาเออเห็นแบกกระสอบมาเนี่ยนี่ เพิ่นว่าเฟืองนะ บ้านนี่ก็มาตัดหญ้าให้ จ่อยเป็นจ่อย งัวก็ได้ มันก็โศกเศร้ามองคือกันนะ แม่มันตายสองตัวงัวก็ได้ แล้วพี่น้องเอ้ย เอาเนาะเพียงเนาะ สำหรับคลิปนี้ว่าทุกคนจะจบไปเพียงเท่านี้เด้อ ขอบมุกขอบใจ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งเนาะ มีหยังก็มีให้กำลังใจบ่าวสกลนี่เด้อพี่น้อง มีหยังก็อย่าขามโฆษณาเนาะ พอกันที่พี่หนาเนาะบ่าวบ่าวสกลสิเคลื่อนไหวแนวใดพี่น้อง ส่วนหลายคลิปลักเขาก็สิจะอยู่ให้อยู่หน้ากับงัวกับควายแนวนี่แหละเนาะ โอ้พี่น้อง ดานเติบเนาะ โตพวก จะโตพวกปีกพวกแกง